สวัสดีครับท่านผู้ชม การโจมตีทางอากาศในเบรุตเมืองหลวงของเลบานอนของกองกำลัง IDF เป้าหมายส่วนใหญ่คือการไล่ล่าสังหารบรรดากลุ่มผู้นำเครือข่ายกลุ่มก่อการร้ายเฮซบอลเลาะห์ที่ต่างซ่อนตัวอยู่ และหลังการสังหารนายฮัสซันนัสรัลเลาะห์ก็มีการคาดเดากันครับว่าฮัสเซมซาเฟดดีนลูกพี่ลูกน้องของนัสรัลเลาะห์จะขึ้นมาเป็นผู้นำกลุ่มแทน โดยซาเฟดดีนเป็นลูกเขยของกัสเซม โซไลมานีผู้บัญชาการกองกำลังคุดของอิหร่านที่เสียชีวิตจากการโจมตีด้วยโดรนของสหรัฐอเมริกาในอิรัก ที่มีการชักธงแดงกันนั่นแหละครับ ซึ่งดูเหมือนครับว่าตอนนี้เขาตกเป็นเป้าหมายในการสังหารของกองกำลัง IDF เพราะมีรายงานว่าเขาดูจะโหดกว่านายนัสรัลเลาะห์มาก โดยโมฮัมหมัดอาลีอันฮุสเซนี อดีตสมาชิกกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ผู้ซึ่งปัจจุบันวิพากษ์วิจารณ์กลุ่มนี้อยู่บ่อยครั้งได้ระบุครับว่า หากฮัสซันนัสรัลเลาะห์เป็นคนที่มีบุคลิกดีและเป็นมิตรกับคนรอบข้าง ฮัสเซมซาเฟดดีนก็มีบุคลิกที่แน่วแน่และดื้อรั้นและผมอาจพูดได้เต็มปากว่าเขาเป็นคนกระหายเลือด แต่ถึงอย่างไรเมื่อใครก็ตามขึ้นมาเป็นผู้นำคนใหม่ของกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในช่วงนี้ก็หนีไม่พ้นครับที่จะพยายามไม่ปรากฏตัวและต้องอาศัยบังเกอร์ใต้ดินเป็นที่อยู่อาศัย และฐานในการประชุมซึ่งพวกเขาก็ต้องเดินทางไปประชุมกันครับแทนการใช้เพจเจอร์หรือเครือข่ายมือถือหรือเครือข่ายสื่อสารอื่นๆเนื่องจากจะเป็นการชี้เป้าให้กับฝ่ายอิสราเอลได้นี่ถ้าเจาะรูใส่กระป๋องดึงเชือกคุยกันได้คงทำไปแล้วครับ นั่นมันทำให้บรรดาเหล่าเจ้าหน้าที่ระดับสูงต้องมารวมตัวกันเพื่อฟังคำสั่งของซาเฟดดีนผู้นำคนใหม่ ซึ่งก็มีรายงานครับว่า กองกำลัง IDF ได้ทำการโจมตีทางอากาศด้วยระเบิดแบบ bunker buster อีกครั้ง เป้าหมายคือบังเกอร์ของซาเฟดดีนที่เขากำลังประชุมอยู่กับบรรดาเหล่าผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ทางตอนใต้ของกรุงเบรุตเมื่อเวลาประมาณเที่ยงคืนของวันพฤหัสบดีที่สามตุลาคม ยังไม่ชัดเจนว่าซาเฟดดีนได้รับบาดเจ็บจากการโจมตีครั้งนี้หรือไม่ ซึ่งกองกำลังป้องกันประเทศของอิสราเอลยังไม่ได้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นอกจากนี้ครับยังไม่มีปฏิกิริยาใดๆจากกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในทันที เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นท่ามกลางกระแสข่าวที่ออกมาว่า จะมีพิธีศพของฮัสซันนัสรัลเลาะห์แบบไม่เปิดเผย ซึ่งไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสำนักข่าวแห่งชาติเลบานอนรายงานครับว่าเครื่องบินอิหร่านลงจอดที่สนามบินนานาชาติราฟิกฮารีรีโดยมีอับบาส อารามชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านอยู่บนเครื่องด้วย โดยแอดมินคาดครับว่าเขาคงบินมาร่วมพิธีศพของนัสรัลเลาะห์ซึ่งอิหร่านคงหวังใช้อารามชีเป็นเกราะคุ้มกันในพิธีเรียกว่าวัดใจกองกำลัง IDF ครับว่าจะกล้าโจมตีถล่มสังหารเหล่าบรรดาผู้นำกลุ่มเฮซบอลเลาะห์ในพิธีดังกล่าวหรือไม่ แต่ถ้าดูจากที่ผ่านมาการสังหารนายนัสรัลเลาะห์ก็มีนายพลระดับสูงของกองกำลัง ไอ อาร์ จี ซี เสียชีวิตไปกับเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วย โดยกองกำลัง IDF และสหรัฐอเมริกาเคยออกมาพูดครับว่า การที่มีเจ้าหน้าที่ของอิหร่านถูกสังหารไปด้วย เนื่องจากพวกเขาเหล่านั้นไปพบปะกับผู้ก่อการร้าย อิสราเอลไม่ได้โจมตีอิหร่านโดยตรงแต่อย่างใด การโจมตีทางอากาศอีกรายงานเมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม ยังมีขึ้นในเขตเวสต์แบงก์ ด้วยการโจมตีทางอากาศของเครื่องบินขับไล่ในเมืองตูนคาเลม มีเป้าหมายที่ซาฮี ยาเซอร์อับดุล ลาเซก อูฟี ผู้บัญชาการระดับสูงของกลุ่มฮามาสในเมืองตูนคาเลม ซึ่งกำลังวางแผนโจมตีโดยการก่อการร้าย กองกำลัง IDF รายงานครับว่า เจ้าหน้าที่ก่อการร้ายในเครือข่ายฮามาสอีกหลายคนถูกสังหารในการโจมตีครั้งนี้ กระทรวงสาธารณสุขทางการปาเลสไตน์ระบุว่า มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย สิบแปด ราย นอกจากนี้ยังมีรายงานด่วนเข้ามาเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาครับว่า มูฮัมหมัด ลาชิก ซากาฟี ผู้บัญชาการกองสื่อสารของกลุ่มเอชบอลเลาะห์ถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศต่อศูนย์กองบัญชาการหน่วยข่าวกรองเอชบอลเลาะห์นั่นทำให้ในขณะนี้กลุ่มเอชบอลเลาะห์ขาดมือขาดเท้าลงเรื่อยๆ แต่สถานการณ์การสู้รบในแนวหน้า มีการระบุครับว่ากลุ่มเอชบอลเลาะห์ใช้ปืนคอและขีปนาวุธต่อต้านรถถังยิงตอบโต้กองกำลังของอิสราเอลและกำลังอ่อนแรงลงเรื่อยๆ กองกำลัง IDF ระบุครับว่าความเหนื่อยล้าของกองกำลังเอชบอลเลาะห์เกิดจากการสังหารผู้บัญชาการกลุ่มก่อการร้ายหลายคน รวมถึงเจ้าหน้าที่ภาคสนามจำนวนมาก กองกำลัง IDF สังหารนักรบเอชบอลเลาะห์ไปแล้วกล่าว หนึ่งร้อย คน ส่วนฝ่ายอิสราเอลสูญเสียทหาร เก้า คน มีการตรวจยึดอาวุธของกลุ่มเอชบอลเลาะห์ตามอาคารบ้านเรือน ริมชายแดนจำนวนมากครับท่านผู้ชม และนั่นก็คือข่าวสารและสาระ ที่นำมาฝากท่านผู้ชมครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยครับ ขอบคุณครับ